Inside Stage ขอเปลี่ยนบรรยากาศเกาะขอบเวทีนางงามมาเกาะขอบเวทีละครเวทีกันบ้าง วันนี้ขอเสนอเรื่อง ชาติชาย นายทองมี ซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แต่เอ๊ะผู้กำกับหน้าคุ้นๆนะคะ ไหน เรียกมาสัมภาษณ์หน่อยดีกว่า
โอ้ยผู้กำกับเรานะคุณนะคะชื่ออะไรอะคะ
นาเดียค่ะ
นาเดียค่ะ โอ้นาเนีย
โอ้นาเนียนี่นาเนียไม่ใช่ชื่อฮิปโปค่ะ
ฮิปโปนะ
จำได้ไหมเอ่ยหายไปนาน
เออหายหน้าหายตาไปนานมาทำอะไรคะที่นี่
วันนี้มารับหน้าที่เป็นผู้กำกับละครเวทีเรื่องชาติชายในทองมี
U
แล้วเรื่องราวเรื่องชาติชายในทองมีนี่มันเป็นยังไงอะ
เป็นเรื่องที่ย้อนสมัยไปถึงกรุงธนบุรี
โอ้
ก็ช่วงระหว่างกรุงแตกพอดีก็มีเหตุการณ์เรื่องที่แบบคนสมัยก่อนนะคะเขาก็จะแบบว่าปกปิดความลับตัวเองเขาจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้ เปิดเผยตัวเองเปิดเผยตัวจริงตัวตนของจริงออกมาอะไรอย่างนี้และเป็นละครที่ล้อเลียนเสียดสีสังคมชั้นสูง
U
อ๋อของสมัยก่อน
ของคนสมัยก่อน ใช่ถูกต้องนะ
แต่หน้าตาไม่น่าให้กำกับสมัยก่อนเลยนะคะทำไมถึงกำกับได้ล่ะคะ
คือน้องเนี่ยเดินมาแล้วกราบแทบเท้าดิฉันบอกว่า
ว่า
เจ๊คะ น้องลำบากเหลือเกิน น้องอยากได้ผู้กำกับ
ดราม่ามาก
ดราม่ามาเกินไปจริงๆบอกว่าน้องบอกว่าพี่ค่ะมาช่วยกำกับละครน้องหน่อยเพราะว่าน้องรู้สึกว่าพี่อะตลก น่าจะกำกับละครเรื่องหนูได
ไม่พี่ตลกที่หน้าหรือว่าตลกที่อะไรคะ
้ คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพอลล่าเองพอลล่าก็ว่าก็ยูโนเคนะก็ ใช้ได้อยู่สำหรับหน้าตาของพอลล่าเองพอลล่าก็
U.
น่ารักอ่ะ
แล้ววันนี้คาดหวังไว้ยังไงคะสำหรับผู้ชมที่จะมาดูในวันนี้
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขอให้คุณผู้ชมได้มาแล้วก็ได้มาดูได้เสียงหัวเราะกลับไปแล้วก็ได้สาระกลับไปที่จะสอดแทรกอยู่ในละครเวทีเรื่องนี้
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร
ละครเรื่องนี้เขาน้องนะคะที่เขาตีมกันมาเนี่ยเขาตีมเกี่ยวกับเปลือก
เปลือก
คือภายนอก
คือกระเทาะออกมาเลย
กระทอกมาเลยให้มองว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ได้ดูที่บุคคลภายไม่ได้มองที่หน้าตาภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกให้มองถึงสภาพจิตใจข้างในว่าตัวเองตัวตนเป็นยังไงแล้วรักแล้วสุดท้ายแล้วคนเราอ่ะจะมารักตัวเราจริงๆไหม
รูปร่างภายนอก อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงเลือกผู้กำกับคนนี้เพราะว่าอย่ามองคนที่เปลือกนอกนะคะถึงร่างกายจะไม่สวยงามแต่จิตใจดีมากขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อุ๊ปส์นักแสดงคนนี้หน้าคล้ายเจตุกกี้จริงๆ จะใช่ตัวจริงหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ น้องเบลนะคะน้องเบลรับบทบาทเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นลูกจันค่ะ เป็นแม่ของจันกระเพาะค่ะ
เรื่องราวในนี้มาน้องเบลต้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไงอะคะ
ก็เป็นคุณแม่ที่แบบว่ายังสาว อายุประมาณ30 30 ปลายๆแต่ว่ามีความแรดอยู่ในตัว
โอ้ยความแรด30ปลายๆแต่ว่าตีนกาปาไป50แล้วใช่ไหมคะน้องเบล
โอ้พี่อันนี้มันเป็นการแต่งหน้าแหม
อ๋อนึกว่าหน้าจริง
เอา
อ่ะ <laughs> น้องเบลครับแล้วทำไมน้องเบลถึงเลือกจบละครเวทีเรื่องนี้
เพราะว่าคือตอนที่ได้อ่านบทอะค่ะคือเรื่องนี้มันมีความแบบว่า
อืม
จันไรอยู่ในเรื่องที่มันสอดแทรก
จะไรเลยเหรอ
ซึ่งมันสอดแทรกแบบว่าข้อคิดด้วยอะพี่
อืม
แบบอย่างเช่น ตัวตีขึ้นปุ๊บ
อืม
มีสาวมีคนมาแจ้งว่าพ่อคุณตาย
อืม
พ่อตายหรือ
อืมแล้วยังไง
โศกอะไรนักอ้าวหันไปด่าซะงั้นคือมันมีการหักมุมที่แบบ
เออ อ๋อ อ๋อ
มีแง่คิดสอดแทรกด้วย
ก็คือตัวละครตัวนี้จะต้อง
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนโรคจิตหน่อยๆซึ่งตรงกับ character ตัวจริงของน้องเบล
<laughs> อันนี้ก็นิดนึงพี่
อ๋อ อ่ะแล้วยังไงคะเรื่องนี้ลงทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไง
ถือว่าเป็นการลงทุนที่แบบว่าคุ้มค่ามากเลยนะ เพราะว่าทั้งหมดที่พวกหนูแบบเสียไปอะไรเงี้ย ค่าฉากที่พี่เห็นเนี่ย เป็นการขอสปอนเซอร์ส่วนหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยคือ 3,000
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าเหมือนกับ ส่วนใหญ่พวกหนูจะไปหนักทาง การเลี้ยงดูน้องๆใน production มากกว่า จะเป็นค่ากิน
อ๋อ
คือทุกคนโปรเนี่ยจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกคนเลย
อ๋อดูจากน้องเบลเป็นหลักเพราะว่าชุดนี่ก็เริ่มจะปริ้นแล้วเบาๆอืม
จากตัวหนูเป็นต้น ทุกคนเนื้อปิ้นหมดค่ะพี่ดูผู้กำกับหนูสิคะ
อืม อ๋อพี่ฮิปโปนะคะอืมค่ะแล้วน้องเบลคาดหวังยังไงคะกับละครวันนี้
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ผู้ชมที่มาชมเนี่ย
อืม
ดูแล้วคือได้รับทั้งสาระแล้วก็ความบันเทิง อยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจมาดูเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้รู้สึกว่า เออ มันดีเนาะมันสนุกแล้วก็มีความสุขกลับไปค่ะ
อืมขอบคุณนะคะน้องเบล
เด็กๆ จะทำงานกันลำพังได้ยังไง ต้องมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยควบคุม
อาจารย์เอคะคิดว่าละครเรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูบ้าง
อืมละครเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้วเป็นละครที่ดัดแปลงมาจากละครต่างประเทศนะคะของจอร์จเบอร์นาร์ดชอว์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่ามากระดับโลกเลยทีเดียวนะคะทีนี้พอมาดัดแปลงแล้วก็เป็นไทยนะคะชื่อเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเรื่อง Arms and the Man นะคะก็เป็นเรื่องที่พูดถึงประเด็นที่สำคัญในสังคม ก็คือเสียดสีสังคมในยุคนั้นที่จะเชิดชูคนที่เป็นฮีโร่ แล้วจริงๆแล้วคนธรรมดาคืออะไร ก็อย่างที่รู้กันว่าสังคมไทยนะคะก็จะมีชนชั้นใช่ไหม
อ๋อเมื่อสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ก็จะมีชนชั้นขุนนางชนชั้นต่ำอย่างเช่นพวกทาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีคนก็จะมองว่าพอเป็นชนชั้นสูงปั๊บคนดี
อือหือ อ๋อ
หรือมีอำนาจ
หรือ
หรืออะไรบางอย่าง
ว่าคนที่เป็นทาสต้องเป็นคนเลวหรือว่าคนจนเสมอไป
ใช่หรือคนที่เป็นคนต่างด้าวก็ตามเรื่องนี้ก็พูดประเด็นที่สำคัญมากทำให้คนกลับมามองย้อนว่าจริงๆแล้วรูปลักษณ์ภายนอกนั้นสำคัญขนาดไหนนะคะ character เนี่ยก็จะเป็นคนที่ในยุคสมัยก่อนเป็นสมัยกรุงธนบุรีอะไรเงี้ยซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะต้องไปศึกษาว่าคนยุคนั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงกิริยามารยาทหรือว่าการใช้ชีวิตเป็นยังไง แล้วก็จะมีการร้องลิเกด้วย อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เด็กๆก็ต้องไปฝึกร้องลิเกกัน
แล้วจากที่เขาส่งมันจะมีส่งไป10% 20%อะไรเงี้ยความพัฒนาของนักศึกษาของเรื่องนี้ อาจารย์ให้เขาอยู่ในเกณฑ์ไหน
ก็เรียกได้ว่าถ้าดูจากปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานะคะ ก็คิดว่าดีพอสมควร แต่ทีนี้ก็ยังมีบางประเด็นที่เขาอาจจะยังไม่เข้าถึงตัวละคร เพราะว่าห่างไกลจากตัวจริงพอสมควร แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องแนวทางการนำเสนอค่ะ
แล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับละครเวทีของที่นี่บ้างไหมคะ
ก็ที่นี่นะคะธุรกิจบัณฑิตเนี่ยก็เพิ่งก่อตั้งมาใหม่ ก็เป็นภาควิชาที่เขาเรียกว่ายังเป็นน้องใหม่ในวงการ แต่สิ่งที่เราภูมิใจมากก็คือเด็กของเราอะค่ะมีความหลากหลาย คือทุกคนก็คือมีของอยู่ในตัวกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องการการพัฒนา ซึ่งอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจเด็กๆที่ทำงาน เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจ แล้วก็ถ้าเด็กๆเหล่านี้ค่ะได้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องก็คิดว่าน่าจะมีคนคุณภาพออกไปสู่วงการได้มากยิ่งขึ้น ค่ะ
แหม อาจารย์เขา confirm ขนาดนี้ ช่วงหน้าชมเต็มๆกันเลยจ้ากับชาติชายนายทองมี